สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกับช่องลุงปิยะอีกแล้วครับ ฮอดจอดถึงหน้างานนะครับ บ้านไทย บ้านไทยครับ เขื่องในอุบลนะครับ ฮอดจอดถึงนะครับ รถทีมงานนะครับ ครับ จริงก็มาฮอดได้ประมาณ 10 นาทีแล้วครับ แต่ว่าไอ้สามีเดินทางมาประมาณ 90 โล พอดีแวะเช็ครถอยู่ครับ ก็เลยมาช้า ตามจริงจะมาฮอดโดนแล้วนะครับ สถานที่แบบกว้างคักเลยครับนี่ กว้างมากๆ เลยครับ เอาละครับพี่น้อง ป๊าด สะออนสถานที่มื้อนี้ นี่ครับพี่น้องครับ ไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ม่วนบ่ครับ คืนนี้เบิดแบตครับ โทษขออภัยพี่น้องนำครับ บ่ได้พาไปหน้าเวที แบตเสื่อมครับ แบตเสื่อม คืนนี้ก็ถือว่าผู้สาวหลายอยู่เด้อครับ แต่ช่วงเช้า ช่วงเช้าไปเห็นแล้ว สาวหลายๆ ครับ กำลังลงของกันครับ เวทีลงนั่งร้าน สนามบอลเก่ามั้งครับเนี่ย เหยียบดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอยู่ครับเนี่ย ได้ บรรยากาศก็ถือว่าก็ฮอตมาก ลงควายอยู่นะครับ เต็นท์สีขาว อยู่เป็นสนามโรงเรียนนะครับ เป็นคล้ายๆ โรงเรียน โรงเรียนหรือเทศบาลมั้งเนี่ย น่าจะเป็นโรงเรียน เพราะว่าในใบงาน เอ้ย ในคิวงานขึ้นว่าโรงเรียนเด้อครับนี่ ของเริ่มสิตั้งเวทีกันแล้ว เสร็จจากนี่นะครับ เสร็จจากเขื่องในอุบล เราจะไปแวงน้อยขอนแก่นนะครับ ป๊าด ครับ 380 นะครับ ก็ถือว่าน่าจะชิวๆ อยู่ เพราะว่า 400 กว่าเฮาก็ไปมาแล้วครับ จากบ้านพ่อกานต์ชัยครับ ไปแวงใหญ่ 400 กว่ากับ 500 หาหม่องอยู่หม่องเซากัน ฮ่มก็หลายอยู่ครับ ที่พักนะครับ ที่พักเยอะ เริ่มเอาของลงรถนะครับ สงกรานต์วันแรกนะครับ สวัสดี แล้วก็สวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะครับ สวัสดีวันสงกรานต์พี่น้อง น้องหลายคนก็อาจจะเดินทางกลับบ้านนะครับ กลับภาคอีสานเฮานะครับ หลายคนที่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ ไปรดน้ำดำหัวผู้เฒ่านะครับ เล่นสงกรานต์อยู่บ้านนะครับ เอากำลังใจมาสู้งานต่อ แต่ว่าทางนี้ก็อยู่นี่นะครับ หมอลำครับ บ่ได้กลับบ้านนะครับ หมอลำต้องเดินสายครับ เพราะช่วงสงกรานต์นี่งานแน่นนะครับ สงกรานต์มันมีงานตลอดอยู่แล้วครับ เทศกาลสงกรานต์นะครับ เพิ่นมักจ้างหมอลำ งานบุญ งานวัด สำหรับมื้อนี้ก็สิเลิกก็สิประมาณตี 5 6 โมงนะครับ อาจสิบ่ถือแจ้งจ๋า เพราะว่าเราเดินทางไกลนะครับ ทางไกลก็สิเก็บ ทยอยเก็บของเก็บของ ได้เก็บก่อนได้ก็เก็บนะครับ ผมมักแต้นสังกะสีนะครับ กว้างกว้าง ไปขอนแก่นแล้วก็จะไปวาปีปทุมนะครับ ไปวาปีนะครับ สารคาม เห็นเพิ่นว่าใกล้กับวงหนึ่งประมาณ 15 โลป่ะครับ หรือประมาณเท่าไหร่นี่ละครับพี่น้อง วันเดียวกันนะครับ เล่นใกล้กันประมาณ 15 กิโล ว่าครับน้องเล่นใกล้ใส่ก็ไปให้กำลังใจเพิ่นนะครับ ก็มาม่วนกันได้ครับพี่น้อง น้องทางเขื่องในอุบลนะครับ น้องบ้านไทย มาม่วนนำกันครับ เทศกาล หลายคนก็สิกลับบ้านนะครับ หลายคนครับ หลายคนบ่ได้กลับครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ สู้งานต่อนะครับ ปีหน้าปีฮื้อจั่งกลับก็ได้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับ ฝากพี่น้องครับ ติดตามรับชมช่องลุงปิยะนะครับ ลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญครับ กดติดตามหรือว่ากด Subscribe ให้ลุงปิยะนำเด้อครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ